ไหมคะน้องดา น้องดาลองทำกินนะ อร่อยนะ เอามาชิมอีกรอบ อืม แต่มันก็ยังอ่อนเค็มอยู่นะ แต่ว่าไม่เป็นไร เอาแค่นี้แหละ เราจะเป็นคนกินเค็มไปถึงไหน ไม่ใช่หรอก ผักมันเยอะ นี่นะคะ ใส่กวางตุ้งนะคะ ผักกวางตุ้งลงไปก่อนนะคะ กวางตุ้ง แล้วก็ชะอมนะคะ ชะอมตามลงไปเลยนะคะ ตามด้วยชะอมนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตามด้วยชะอมนะคะ ชะอม ใส่ผักนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ตักเสิร์ฟได้ นี่นะคะ ชะอม ชะอม โอ้ยหอมเลยค่ะ แล้วก็เอาอะไรดี เอาผักนี่ก่อนละกัน นี่นะคะ ใส่ไปตอนไหนก็ได้ เพราะตอนนี้มันก็เราก็ใส่ไปหมดทีเดียวนี่แหละ เนี่ยกดให้มันจมน้ำนะคะ มันจะเคี้ยวสะอาด เคี้ยวชอุ่ม <laughs> นี่นะคะ ผักชี ผักชีลาว แล้วก็ตามด้วยใบแมงลักนะคะ เต็มหม้อเลย เต็มหม้อเลยค่ะ ตามด้วยใบแมงลักนะคะ นี่เสร็จแล้ว หนึ่งถาดใหญ่ๆเลยนะคะ กดให้จมน้ำนะคะ เขาบอกว่ากดให้มันจมจมน้ำเนี่ย แล้วก็สักพักหนึ่งก็ปิดไฟได้ นี่นะคะ ผักมันก็จะสุก ผักเต็มเลย นี่นะคะ น่ากินมาก เสร็จแล้วก็ตามด้วยพริกนะคะ พริกที่เรามีนะคะ เราก็เด็ด เด็ดใส่ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ เพิ่มเพิ่ม ถ้าใครอยากกินเผ็ดก็กินลูกโดดได้นะคะ กินลูกโดดได้นี่ ประมาณนี้นะคะ ใส่ไปให้หมดเลย เราไม่ชอบให้มันเหลืออยู่ที่ อยู่ที่เหลือไว้แล้วเราก็ไม่ได้ใช้นะคะ นี่ น่ากินค่ะ น่ากิน อร่อยอร่อย มาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่บาตรนะคะ ใส่มิโตนะคะ นี่ น่ากินมาก หอมมากเลยค่ะ หอม หอมอะไรนะ หอมน้ำปลาร้านะคะ สูตรเด็ดนะคะ ต้องใส่น้ำปลาร้านะคะ หรืออยากจะใส่อีกเนี่ย ใจคนทำเนี่ยอยากจะใส่น้ำปลาร้านะคะ เมื่อกี้ก็ใส่ไปเยอะอยู่นะ สี่ทับ สี่ทัพพี ขอชิมหน่อยนะคะ Thank you so much นะคะ อืม อร่อย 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 เสร็จแล้ว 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 ใครอยู่ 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 น้องดา ย่าเหลียว <laughs> ย่าเหลียว สวัสดีค่ะ ย่าเหลียว สวัสดีค่ะ ใครอยู่มั่ง นี่ไม่มองไม่เห็นนะ มองไม่เห็นนะ ไม่มีใครมองเห็นนะ <laughs> เป็นคนชอบกินที่มันแบบว่ารสเข้มข้นเนาะ นี่พอแล้ว ตะลงปงเปง ปิด ปิดฝา ปิด ปิดไฟได้นะคะ ปิดไฟได้นะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วดู ดู สีน่ากินมากเลย ดูดู <laughs> สีมันจะมืดนะ มันย้อนแสงไงไม่รู้เนี่ย ย้อนแสง ปิดไฟแล้วนะคะ นี่นะคะ ผัก หอมมากเลย นี่ หอมหอมนะคะ ปิดไฟแล้วนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งโต๊ะกินข้าวกันนะคะ